รู้อะไรไหมคะว่าธรรมชาติไม่ใช่แค่ชื่อหมู่บ้านที่อยู่ในจังหวัดตราด แต่ยังเป็นความธรรมชาติที่ไม่ธรรมดาจากชุมชนทางผ่านสู่ชุมชนท่องเที่ยวทำให้ที่แห่งนี้เป็นอีกที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยวต้องรู้จัก เมื่อเข้าสู่จังหวัดตราดด้วยระยะทางกว่า 30 กิโลเมตร คุณจะพบกับชุมชนเล็กๆ น่ารัก ที่เมื่อก่อนทุกคนต้องเคยรู้จัก เพราะมันคือทางผ่านไปยังท่าเรือเกาะช้าง ชุมชนแห่งนี้มีชื่อว่าบ้านธรรมชาติล่าง ด้วยความสมบูรณ์ของธรรมชาติ และความไม่ธรรมดาของผู้คน ส่งผลให้ทุกวันนี้บ้านธรรมชาติล่าง ได้ถูกพัฒนาให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่ในจังหวัดตราด
วิสาหกิจชุมชน
ท่องเที่ยวบ้านธรรมชาติล่าง
ตำบลคลองใหญ่ค่ะ
ด้วยเอกลักษณ์ของชุมชนที่รายล้อมไปด้วยทะเลและขุนเขาทำให้ที่นี่ทำเลดียิ่งกว่าที่ไหนในจังหวัดตราด วันนี้พวกเราจะพาไปดูกันว่าวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านธรรมชาติล่างตำบลคลองใหญ่ มีอะไรดีที่คุณต้องห้ามพลาด ที่แรกขอนำเสนอ location ที่ถูกใจสายแคมป์ที่ต้องห้ามพลาดกับเขาวงเวียน ที่ถ้าใครได้ขึ้นไปแล้ว ต่างบอกว่านี่เป็นจุดชมวิวที่อากาศที่ดีที่สุดในจังหวัดตราด ขับรถลงเขาไปสักนิดประมาณ 1 กิโลเมตร จะพบกับที่พักสุวรรณรักษ์รีสอร์ทที่ทำการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านธรรมชาติล่างตำบลคลองใหญ่ ที่มีการตกแต่งโดยรอบด้วยขยะ ที่นี่เขามีไอเดียแปลกใหม่ ที่เอาขยะเหลือใช้มาแปลงเป็นของตกแต่ง ซึ่งถ้าเดินทางมาถึง คุณจะพบกับขยะที่ถูกทำมาเป็นทางเดิน โมบาย ป้ายเช็คอิน ที่ทำจากขยะพลาสติก มาถึงที่นี่แล้วทุกคนต้องไม่พลาดผ้า eco print สามป่า ผ้าที่มีตัวเดียวในโลก เพราะต้องออกแบบเองด้วยมือเรา สมาชิกที่นี่เขามีแนวคิดในการนำเอาใบไม้จากป่าในชุมชน มาวางเรียงเป็นลวดลายบนผืนผ้าที่สวยงาม เดินลอยออกมาจากตัวที่ทำการกลุ่ม จะเจอกับทะเลอ่าวไทย ที่มีวิวไม่เหมือนใคร เพราะที่นี่มีปะการังบก ทุกท่านจะสามารถเดินเล่นในวันที่น้ำลงได้อย่างสบายใจ จะถ่ายรูปไปฝากใคร ก็ต้องมีคนมากดไลค์อย่างแน่นอน มาต่อกันที่หาดทรายของที่นี่เขาก็ไม่เหมือนใคร เพราะมันคือหาดทรายแดง ที่เม็ดทรายจะใหญ่กว่าที่ไหนๆ ซึ่งที่นี่เองนั้นก็ให้บริการหมกทรายแดง ช่วยบำบัดความเมื่อยล้าของร่างกาย ภายใต้หินราวาที่ไม่เหมือนใคร และนี่คือประสบการณ์ที่สุดแสนจะพิเศษที่เราอยากให้คุณได้มาลองสัมผัสสักครั้ง กับวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านธรรมชาติล่างตำบลคลองใหญ่ ธรรมชาติที่ไม่ธรรมดา และคุณจะรู้ว่าที่นี่ไม่ใช่ทางผ่านอีกต่อไป
ขอขอบคุณกรมส่งเสริมการเกษตรที่อยู่เคียงข้างเรามาโดยตลอด ขอบคุณค่ะ